นี่น่าจะเป็น Public Toilet ใช่จริงๆ นี่ไง Public Toilet น่าจะเข้าไปดูนะ ว่ามันเป็นยังไง ว่า เอ้ย แล้วมันจะใช้กันยังไงนี่ นี่ Public Toilet น่าจะเข้าไปดู เออ นี่ยังดียังเป็นห้องๆ นะ เป็นห้องๆ female อันนี้ชักโครกนะ ว้าว